ในโลกยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการทำธุรกิจ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในฐานะหน่วยงานหลักในการพัฒนากำลังแรงงานของประเทศ ได้มุ่งมั่นผลักดันแรงงานไทย และผู้ประกอบกิจการทุกระดับ ให้พร้อมก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจใหม่ ด้วยทักษะที่ทันสมัย มีมาตรฐานสากล และแข่งขันได้ในเวทีโลก
ถ้าเราต้องการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรจริงๆเราจะทำในส่วนไหนก่อนเราก็มองว่าในส่วนที่มีความสำคัญกับองค์กรกับธุรกิจของเราเนี่ย เราต้องเอาคนที่พร้อมและมีศักยภาพจริงๆเราจะลด การสูญเสีย เราจะลดเวลาการทำงานเราจะลดต้นทุนการผลิตเราจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรให้รวดเร็วขึ้น อันนี้คือเป็นเป้าหมายหลัก
โครงการพัฒนาทักษะแรงงานและผู้ประกอบกิจการเพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงานรองรับเศรษฐกิจใหม่ประจำปีงบประมาณ 2568 จัดทำขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานโดยมีเป้าหมายสำคัญคือพัฒนาผู้ประกอบการให้มีทักษะดิจิทัลและการวิเคราะห์ข้อมูลส่งเสริมผู้ประกอบการยุคใหม่ให้ใช้ฐานข้อมูลและเทคโนโลยีขับเคลื่อนธุรกิจและยกระดับศักยภาพแรงงานให้พร้อมใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสอดคล้องกับความต้องการของกิจการโครงการนี้เปิดกว้างสำหรับผู้ประกอบการทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจระยะเริ่มต้นวิสาหกิจรายย่อยวิสาหกิจขนาดเล็กและวิสาหกิจขนาดกลางเพื่อยกระดับทั้งผู้ประกอบการและแรงงานในองค์กรให้สามารถแข่งขันในยุคดิจิทัลได้จริงลดต้นทุนเพิ่มรายได้และขยายโอกาสทางธุรกิจอย่างยั่งยืน
แต่ของจริงก็คือในเรื่องของผลที่มันออกตัวชี้วัดที่มันเห็น
ครับ
เราไม่ได้เห็นเฉพาะผมทีมงานเห็น
ครับ
ผู้บริหารเห็น
ครับ
ว่า report มันเริ่มเปลี่ยนไปการทำงานมันเริ่มเปลี่ยนไป waste มันเริ่มดีขึ้นยอดผลิตมันเริ่มดีขึ้น OT ลดลง
ครับ
ก็จะ วิธีการนำปรับปรุงไปปฏิบัติถามว่ามัน 100% จากโครงการมันไม่ใช่หรอก
ครับที่ที่แรกเคยบอกครับ
แต่มัน มีส่วน support ที่ทำร่วมกัน นั่นเอง
แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้าง
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
ในทิศทางที่ดี
ใช่
การดำเนินโครงการเริ่มต้นจากการคัดเลือกสถานประกอบกิจการเข้าร่วมตัวอย่างเช่นบริษัทศรีสะเกษออกแบบและก่อสร้าง 2539 จำกัด ผู้ผลิตคอนกรีตมวลเบา ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานประกอบการนำร่อง จากนั้นมีการประชุมทำความเข้าใจ วางแนวทางพัฒนา ก่อนเข้าสู่การฝึกอบรมเข้มข้นรวม 60 ชั่วโมง ซึ่งประกอบด้วยหลักสูตรสำคัญ การจำลองระบบงาน และโครงสร้างการจัดเก็บข้อมูล 24 ชั่วโมง เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงาน 24 ชั่วโมง การติดตามและควบคุมระบบงานด้วยกระดานแสดงผล 12 ชั่วโมง และยังมีการต่อยอดโดยสถานประกอบการร่วมกับวิทยากร ออกแบบหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการจริง เช่น หลักสูตรการใช้งาน Google Application เพื่อธุรกิจอีก 18 ชั่วโมงเต็ม เมื่อสิ้นสุดโครงการ ผู้ประกอบการจะสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้พัฒนากิจการ ปรับปรุงกระบวนการผลิต ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ส่วนแรงงานก็จะมีทักษะใหม่ ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีได้อย่างมั่นใจ ช่วยยกระดับทั้งตนเองและองค์กรไปพร้อมกัน
บริษัทศรีสะเกษออกแบบก่อสร้าง 2539 นะครับ ขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่มอบโครงการที่ดีนะครับ ที่ดีให้กับบริษัทนะฮะ ซึ่งจริงๆโครงการนั้นอย่างที่เรียนตั้งแต่เบื้องต้นว่ามันก็สามารถช่วยให้เราพัฒนาโครงการพัฒนาสถานประกอบการเราได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ 100 หรือ 100 กว่า หรืออย่างน้อยมาได้สัก 70-80% ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งกรมพัฒน์กับสถานประกอบการอย่าง SCD เอง
นี่คือโอกาสทองที่จะยกระดับแรงงานไทย และผู้ประกอบการไทยให้ก้าวทันโลก กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ พร้อมสนับสนุนทุกท่านเข้าสู่เศรษฐกิจใหม่ที่ยั่งยืนและมั่นคง มาร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับธุรกิจของคุณ อย่ารอช้า สมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ